เพลงที่ไหนก็ไม่เพราะเท่าฟังเพลงในร้านเหล้า แอลกอฮอล์ช่วยล้างแผลสด แต่ถ้าเราใส่แก้วแล้วยกซดช่วยล้างแผลใจ ที่อยู่ในแก้วเขาเรียกว่าเหล้าแต่ที่อยู่ในใจเราเขาเรียกว่าเธอ เป็นคนง่ายๆนะ เหงาก็ช้าง อ้างว้างก็สิง ถูกทิ้งก็ลีโอ เรื่องเมาอ่ะ เรื่องใหญ่ เรื่องหัวใจ เอาไว้ก่อน เบียร์ยังมีฟอง เมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ ชอบเวลาที่เพื่อนเศร้า เพราะกูจะได้แดกเหล้าฟรี เกิดมาไม่เคยติดเหล้า แต่พอมึงทำกูเศร้า เหล้านี่เพื่อนกูเลย ถ้ารักมันจืดจาง ลองเทโซดาใส่บ้าง จะได้ซาบซ่า จบไปแล้วนะคะ